สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่กามารับชม หนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับ คลิปนี้กับหนุ่มเสกจะพาเพื่อนๆนะครับ มาบอกสมุนไพรใบกระท่อม ช่วยรักษาการปวดฟันกับ อาการไอกับ ถ้ามันเพื่อนนะครับ ถ้ามันเพื่อนปวดฟันนะครับปวดฟัน ให้เพื่อนๆนะครับเคี่ยวใบกระท่อมนี่นะครับ สักครึ่งใบนะครับครึ่งใบไม่เอาก้านนะครับไม่เอาก้าน นะครับ เดี๋ยวผมเคี่ยวให้เรื่อยๆนะครับ เคี่ยวละเอียดนะเคี่ยวละเอียด พอละเอียดแล้วนะครับ ละเอียดแล้ว เอาตัวนี้นะครับ อุดฟันนะครับอุดฟัน ตัวไป ปิดบริเวณฟันที่ว่าปวดนะครับ วิธีนี้นะครับปวดเองนะครับเราไปเกี่ยวให้เพื่อนไม่ได้นะครับไม่ได้ ถ้าเป็นเพื่อนนะครับ จะทำให้คนหลบข้างนะครับให้คนหลบข้าง ถ้าว่าทำให้คนหลบข้างนะครับขอให้ ใช้วิธี การตำนะครับ วิธีการตำ เดี๋ยวลูกเส้นจะบอกวิธีการตำนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ เอาครึ่งใบเหมือนกันนะครับ ครึ่งใบเอามาตำนะครับ แล้วมาใส่เกลือตะกี้นะครับมาใส่เกลือตะกี้เติมเกลือนะครับ เติมเกลือเข้าไปนะครับเพื่อว่า เกลือไปช่วยในการ ลอยกับรถฟันได้นะครับ นี่ครับ มาเล่วิธีการตำนะครับ แล้วก็ตำให้เนียนนะครับตำให้เนียน วิธีนี้นะครับก็ทำให้เพื่อนนะครับทำให้เพื่อน แต่ว่าวิธีแรกคือ เคี่ยวเราเคี่ยวเองกับอุดฟันเองไม่เปื่อนแล้วครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวให้เพื่อนแรกก่อนนะครับ นี่คือ วิธีการนะครับ อีกแบบนึงนะครับคือใบกระท่อมอุด อุดฟันฟันไปรักษาฟันนะครับ ที่ปวดนะครับ ก็เติมเกลือเข้าไปตะกี้นะครับเติมเกลือเข้าไปตะกี้ ก็วิธีนี้นะครับถ้าเรา มีเวลานะครับมีเวลา ก็นำตามให้เพื่อนได้นะครับ นำตามให้เพื่อนได้ หรือว่าถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับให้ไปตำเองก็ได้บางคนไม่อ่านเคี่ยวกับไม่อ่านเคี่ยวก็ใช้วิธีตำนะครับ ให้เพื่อนเล่นนะครับว่า ลักษณะแบบนี้นะครับที่เราพาไปอุดฟันนะครับ พาไปอุดฟัน นี่แหละครับ ก็เป็นยาสมุนไพรที่ช่วยในการแก้ปวดฟันได้นะครับใบกระท่อมนะครับ ก็วิธีที่สองนะครับที่ผมมาบอกวันนี้นะครับช่วยในการแก้ไอกับ ใบกระท่อมช่วยแก้ไอได้ตั้มปืนนะครับ มาเพื่อนๆแล้วครับเอาใบกระท่อมนะครับ เอาสักครึ่งใบเหมือนกันแล้วครับครึ่งใบครับ ก็มาเคี่ยวนะครับ เอามาเคี่ยวมีอาการนะครับมีอาการ ก็ใช้ครึ่งใบล้วนๆนะครับใบกระท่อมนะครับเรามาใส่น้ำตาลแดงนะครับ นี่นะครับขอน้ำตาลแดง เอามาใส่ในใบกระท่อมนะครับ เอามาใส่ใบกระท่อม ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ม้วนนะครับ ม้วน หมุนหมุนจากซุปเลยนะครับ เปิดเปิดคนไหนนะครับ ไม่เคย ม้วนนะครับให้เพื่อนเล่นนะครับ หมุนยาสูบนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็หมุนเป็นแล้วครับหมุนยาสูบปรับไปเลยหรือว่าจะปรับไปเลยก็ได้นะปรับ ปรับปิดน้ำตาลไปเลยนะครับ เคี่ยวครับ เคี่ยว พิจารณานะครับ เพราะว่า เคี่ยวละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็ค่ายนะครับ ค่ายใบกระท่อม ออกนะครับ ส่วนนะครับ วิธีนี้นะครับ วิธีนี้ ช่วยรักษาอาการไอได้นะครับ คลิปนี้กับพวกเอาเรื่องเล่าของใบกระท่อม มาเลี้ยงสรรพคุณ ช่วยแก้อาการปวดฟัน ช่วยแก้การไอ มาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ หากเป็นวิทยาแก่เพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหนุ่มเสกคนที่นี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ